วันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ได้เป็นฝีมือใครครับแม่งเป็นฝีมือของนักการเมืองล้วนๆบ้านเมืองเราเนี่ยมีไอ้พวกหน้าด้านหน้าหนาเนี่ยนะจ้องจะขายชาติจ้องจะขายแผ่นดินอย่างเดียว วันๆก็หลอกชาวบ้านชาวเมืองเขาโกหกกันไปวันๆแล้ววันนี้เราจะพึ่งพานักการเมืองได้ยังไง คือถ้าไม่มีปัญญาบริหารประเทศลาออกไปเถอะ อย่ามาอยู่เป็นปัญหาของประชาชนเลย แล้วอย่ามาอยู่เป็นปัญหาของชาติเลย มึงลาออกไปเถอะ มึงอย่ามาบีบน้ำหูน้ำตาเลย กูไม่เชื่อหรอกน้ำตาของมึงเนี่ยมันหลั่งน้ำตาเพราะทหารขาขาด กูไม่เชื่อหรอก ถ้ามึงจะร้องไห้แบบนี้มึงต้องสั่งยิงไปนานแล้ว คนเราเนี่ยมันร้องไห้เพราะความเสียใจเพราะความแค้น ถ้ากูจะเสียน้ำตาถ้าให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วถ้ากูเป็นผู้นำประเทศเนี่ย กูจะร้องไห้เพราะว่ากูทวงปราสาทตาควายคืนไม่ได้ กูจะเสียใจมากเลยว่าที่กูนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกเนี่ย กูทำอะไรไม่ได้เลย กูทำได้อย่างเดียวคือทำพลาดแล้วให้ประชาชนเขาจับได้ว่ากูนอกจากจะไปเซ็นสันติภาพแล้วกูยังแอบไปคุยเรื่อง rare earth อีกทำไมประชาชนมันถึงรู้ มันรู้ได้ยังไงที่สิ่งที่กูถ้ากูเป็นนักการเมืองแล้วกูจะร้องไห้ แต่ถ้าเพราะขาขาดเนี่ยกูไม่เชื่อหรอกขนาด 19 ชีวิตที่ทิ้งไปในไอแนวหน้ากับอีก 20 กว่าคนที่เป็นพลเรือนที่ต้องตายไปเพราะฮุนเซนฮุนมาเน็ตมึงยังไปจับมืออยู่กับมันเลย 19 ชีวิตที่ต้องเอาอกไปรับกระสุน อีก 20 กว่าชีวิตที่ต้องตายในปั๊มน้ำมันบ้าง ตายคาอกยายบ้าง กูยังเห็นมึงไม่พูดถึงอะไรสักคนเลย แล้วมึงจะมาร้องไห้หาพ่อ เคยฟังเพลงไหม ร้องไห้หาพ่อมึงเหรอ กูไม่เคยเห็นพลเอกพลโทพลตรีคนไหนประทานโทษนะแม้กระทั่งนายทหารที่เกษียณไปแล้วเนี่ยกูยังไม่เคยเห็นใครเขาพูดถึงเรื่องไอ้18 นายนี้เลยกูยังไม่เคยได้ยินออกจากปากไอ้พวกนี้เลยว่ามีพลเรือนเราตายไปยังไม่เคยได้ยินเลยทุกคนแม่งเอาผลประโยชน์หมดบางคนออกมาตีกองร้องเป่าเพื่อที่อยากจะถูกเชิญไปร่วมรัฐบาลเพื่อที่จะถูกเชิญไปเป็นที่ปรึกษาของนายกกูเห็นหมดแล้วล่ะกูถึงบอกไงบอกแน่จริงนะอนุทินมึงเชิญพลเอกรังสีไปนั่งเลยไปนั่งเป็นที่ปรึกษานายกเลยมึงเอาพลเอกรังสีไปนั่งเลยแล้วพวกกูจะได้นั่งหัวเราะบอก <laughs> นั่นไงกูว่าแล้วไม่ยิงไม่มีใครสั่งยิงหรอกครับไอ้ที่คุณไปนั่งฟังกันโอ้โหต้องยิงแล้วอย่างนี้ต้องยิงแล้วโอ้เป็นผมผมอยู่ผมยิงเลยไอ้พวกที่แบบ อยากจะอยู่การเมืองนะโอ้ยผมจะยิงมากเลยถ้าเป็นผมว่าผมไม่รอหรอกว่าต้องยิงกันแล้วอย่างนี้ต้องสู้โอ้ยเป็นผมผมสั่งรบลองเอาคนเนี้ยที่พูดเนี่ยไปนั่งดูเลยพอถึงเวลาปุ๊บแม่งออกมาพูดเลยบอกวันนี้เรายังยิงไม่ได้แต่ว่าขั้นตอนในการทำวันนี้เราเดินหน้าไปเยอะแล้ววันนี้อยู่ไม่ใช่ว่าการประชุมนะมติที่ประชุมสั่งการแล้วว่าให้ดำเนินการเราอยู่ในขั้นการดำเนินการความพร้อมอยู่ถ้าเราจะทำเราต้องทำให้เบ็ดเสร็จครับพี่น้องเชื่อผม รับรองถ้าผมนั่งเนี่ยผมนั่งในตำแหน่งนี้ผมยิงแน่ๆแต่พี่น้องต้องรอก่อนเราจะทำทั้งทีเราต้องเอาให้เบ็ดเสร็จคุณเชื่อผมเนี่ยโดนนักการเมืองแม่งหลอกเท่าไหร่แม่งก็ยังเชื่อเขาเรียกว่าคนหัว นักการเมืองทุกตัวพูดเอาดีหมดเลยยังหล่อยังเท่พอตรงคุณสังเกตไหมเวลาอภิปรายไม่อภิปรายอะไรกันแล้วแต่ถ้าคุณดูมุมกล้องจากผู้สื่อข่าวด้านบนนะคุณจะเห็นเลยแม่งนั่งกันหลอมแหลมหลอมแหลมเลยแต่พอเวลามีใครขึ้นไปยืนอภิปรายปุ๊บไอ้พวกที่นั่งหลอมแหลมหลอมแหลมก็จะมานั่งรวมตัวกันอยู่ข้างๆคนพูดเพื่อที่ตัวเองจะได้เข้ากล้องแล้วนั่งทำเงี้ย พออีกคนนึงอภิปรายไอ้ชุดเดิมก็ไปนั่งอีกคนนึงเราจะเห็นว่าหน้าเดิมๆมาไปเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นนะได้ออกทีวีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณานี่คือสันดานนักการเมืองผมกล้าพูดเลยนะนักการเมืองตัวไหนก็แล้วแต่มึงได้ยินเสียงนี้นะมึงออกมาบอกกูท้ากูไปดีเบตก็ได้กูจะขึ้นเวทีดีเบตกับพวกมึงทุกตัวกูตั้งคำถามเดียวเลยพวกมึงตั้งแต่มาอยู่มึงเคยทำประโยชน์ให้ประชาชนบ้างไหมแล้วกูจะถามคำถามที่สองต่อว่าแล้วพวกมึงเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญมึงยังแก้กันไม่เสร็จอีกเหรอตั้งแต่2475มาจนถึง2568เนี่ยมึงยังแก้กันอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวพอหมดยุคมึงยุคใหม่มามันก็แก้รัฐธรรมนูญอีกแล้วมึงแก้ไปทำอะไรประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนพรบจราจร2522มึงทำงานแล้วหรือยังอะไรที่เป็นตกเป็นที่ประชาชนตกเป็นเหยื่อของกล้องวงจรปิดให้ตำรวจหาแดกกับกล้องวงจรปิดมึงไปแก้ไขพรบจราจรมึงต้องยกร่างทั้งหมดจะใช้เวลา2ปียกร่างก็ช่างเนี่ยมันปี 2568 ไม่ทำอะไรเอาแต่แก้อะไรเป็นบางมาตราแล้วก็อ้างว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วกูไม่ต้องการรวดเร็วกูต้องการของใหม่ทั้งฉบับ ไอ้พรบจราจรเราเนี่ยใช้ตั้งแต่ปี 2522 มาจนถึงปี 2568 และไอ้กฎหมายบางตัวเนี่ยเช่นกฎหมายนำเข้าส่งออกกฎหมายการครอบครองอะไรก็แล้วแต่มึงทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์หมดแม้กระทั่งหมูข้าวโพดเนื้อสัตว์ที่เป็น OMG ของอเมริกามึงก็เอาเข้ามาให้คนไทยแดกแล้วตายเขาเรียกว่าตายผ่อนส่งถ้ามึงจะเอาเนื้อหมูอเมริกาเข้ามาให้คนไทยแดกแล้วเพื่อเป็นการตายผ่อนส่งมึงทำยาสั่งเลยครับง่ายดีมึงทำยาสั่งให้คนไทยแดกเลยแล้วออกกฎหมายว่าคนไทยต้องแดกยาสั่งวันละเม็ดแล้วเขาเรียกว่าตายผ่อนส่งเราไม่ต้องเสียเงินคนไทยไม่ต้องเสียเงินรัฐบาลไม่ต้องเอาภาษีประชาชนไปลงทุนกับไอ้เนื้อของสหรัฐเพราะสหรัฐไม่ใช่พ่อของคนไทยแต่สหรัฐเป็นพ่อของพวกมึงไอ้นักการเมือง มึงแน่จริงมึงคืนพระราชอำนาจให้ในหลวงเนี่ยมึงหวงไว้ทำไมนอกจากมึงจะหวงแล้วมึงก็ทุกวันนี้มึงก็พยายามตอนอำนาจในหลวงอยู่ตลอดเวลามึงพยายามรวมตัวกันทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยผ่านอำนาจทางการเมืองของพวกมึงจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงนะเดี๋ยวกูจะตั้งคำถามอีกมึงจะแบ่งแยกดินแดนทำอะไรมึงจะไปตรวจสอบในหลวงทำไม มึงจะไปตรวจสอบสถาบันไว้ทำไมก็ในเมื่อกฎหมายเขาแบ่งแยกไว้แล้วทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีเพราะใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์ก็ถือครองทรัพย์สินนั้นแต่ทรัพย์สินส่วนพระองค์ทำไมมึงไม่บอกกับพวกเด็กๆแล้วว่าในหลวงก็เสียภาษีทุกคนเสียภาษีหมดนะ แต่มันมีไอ้นักการเมืองเลวๆชั่วๆที่เขาไปแสวงหาผลประโยชน์เข้าไปหาอำนาจทางการเมืองก็พยายามจะไปออกกฎหมายแก้กฎหมายรัษฎากรพยายามช่วยเหลือพวกเจ้าสัวพวกนายทุนให้ไม่ต้องเสียเงินถ้าเสียเงินก็ต้องเสียให้น้อยที่สุดก็พวกมึงทำกันอย่างนี้ไงในหลวงถึงเหนื่อยไงเหนื่อยใจกับพวกมึงไงทำไมถ้าทุกวันแต่ก่อนนะประธานโทษทำไมทุกวันที่4 ธันวาคมสมัยก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนี่ยทำไมพระองค์ต้องออกมาให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาก็เพราะพวกมึงมันไง นี่ดีนะว่าเป็นในหลวงนะถ้าเป็นกูขึ้นไปพูดนะสมมุตินะโอ้โหยับเลยพวกมึงเผลอๆนี่ไม่มีใครมานั่งฟังกูด้วยพวกนักการเมืองอะทำไมในหลวงต้องมาพูดทุกวันที่4ทำไมต้องมาให้ความเห็นทำไมต้องมาแนะแนวทางในการบริหารประเทศก็เพราะในหลวงเขารู้ว่าพวกมึงแม่งโจรไงโจรขายแผ่นดินไงไอ้โจรทรยศชาติในหลวงเนี่ยมีประชาชนเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลาแต่แม่งก็มีคนพยายามที่จะมาทำลายพวกเราพยายามทำลายสถาบันกษัตริย์ผมถามว่าเป็นใครพวกท่านก็คงจะรู้ ผมจะบอกให้นะคุณเชื่อไหมถ้าจีนไม่รักเรานะวิธีการของคนจีนง่ายมากเลยเขารู้จุดอ่อนของบ้านเราคุณอยากรู้ไหมครับจุดอ่อนของบ้านเราเนี่ยคืออะไรจุดอ่อนบ้านเราคือสสคือมันรู้ว่าไอ้พวกนี้อยากจะขายชาติอยากจะขายแผ่นดินแล้วตามมาด้วยโครงการที่ทุจริตเชิงนโยบาย FTA เป็นตัวอย่างที่ดีครับที่เราไปเขียนให้จีนเนี่ยเปิดประตูให้จีนเข้ามากอบโกยจีนเขารู้จุดอ่อนเมื่อบ้านเราก็คืออะไรก็คือไอ้นักการเมืองบ้านเราเนี่ยแหละเราเขียน FTA เปิดประตูเรียกจีนเข้ามาโกยเงินบ้านเราจีนเขายังรู้บุญคุณคนไทยจีนบอกโอ้โหกูอยากจะช่วยแต่กูไม่รู้จะช่วยยังไง จีนพยายามอุ้มชูประเทศไทยรู้ว่าไทยไม่อยากกู้เงินจีนแต่ถ้าเกิดสมมุติจีนมันไม่เกรงใจไทยไม่ถ้าจีนไม่เกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชแล้วถ้าเกิดจีนไม่เกรงใจสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะกูบอกให้เลยป่านนี้ประเทศไทยแม่งตกเป็นอาณานิคมของจีนไปนานแล้วเพราะอะไรจีนจะเอาเงินมาซื้อไอ้พวกสสยกสภาเลย ถ้าจีนแม่งเอาเงินปล่อยเงินกู้ให้ไทยนะถ้าไม่ได้นะจีนแม่งก็บอกไงรู้ไหมจีนแม่งก็บอกว่างั้นกูให้มึงยืมเงินคือจีนเอาเงินมาซื้อประเทศไทยซื้อตัวสสแล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับก็จะเหมือนกับสปป.ลาวจากนั้นมามันก็เหมือนกับเขมรเราเสียแผ่นดินทันทีการเสียเอกราชไม่จำเป็นต้องมายึดนะครับไม่ต้องเป็นใช้กำลังมายึดการเสียเอกราชของประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นถ้าเศรษฐกิจถูกควบคุมไปจากประเทศที่3ประเทศที่2นะเรียบร้อย เราเสียเอกราช แล้ววันนี้มันก็มีนักการเมืองไปเขียน FTA ทำให้ไทยเนี่ยจะสูญเสียเอกราชทางเศรษฐกิจไป ผมถึงบอกไงครับว่าวันนี้จีนเขายังแม่ตาปานีคนไทยอยู่นะ เขายังแม่ผมใช้คำว่าจีนเขายังแม่ตาอยู่นะ ถ้าจีนไม่แม่ตานะป่านนี้เราโดนไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเราเหมือนกับ เขมรเราเหมือนกับลาวเลย เพราะนักการเมืองบ้านเราบางตัวเนี่ยมันจ้องจะขายแผ่นดิน มันจ้องจะขายชาติ รู้ไหมว่าทุกอย่างเนี่ยที่จีนทำมันเป็นเรื่องการเมืองทั้งหมดจีนพยายามส่งสารให้นักการเมืองไทยเนี่ยรู้ว่าอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้ เรายังคงเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แต่อย่าทำแบบนี้เพราะความดื้อด้านของคนบางคนจะเปิดคาสิโนให้ได้เพราะความดื้อด้านของไอ้นักการเมืองบางกลุ่มเนี่ยที่จะเปิดคาสิโนให้ได้เขาไม่ได้เปิดมาเพื่อหวังที่จะทำกำไรให้ประชาชนนะเขาเปิดมาเพื่ออะไรครับเพื่อมาทำร้ายประเทศชาติคุณรู้ไหมว่านักการเมืองมันหลอกเรายังไงมันหลอกให้เราว่ามีคาสิโนแล้วเราจะรวยคนไทยจะมีงานทำกูบอกเลยคนไทยอย่างเก่งก็ไม่เกิน 5% อยู่ในบ่อนคาสิโนไม่เกินนั้นครับที่เหลือคนจีนหมดที่เหลือจีนเทาหมดคุณไปดูเขมรเป็นตัวอย่างเดีย คุณรู้ไหมถ้ามันเปิดคาสิโนได้นอกจากมันจะเอาอาชญากรรมเข้ามาแล้วเนี่ยมันยังฟอกเงินได้ในประเทศนอกจากมันจะฟอกเงินได้ในประเทศถามว่าเอาแล้วฟอกเงินในประเทศมันต่างกับฟอกนอกประเทศตรงไหนมันต่างกันครับเวลาคุณเอาเงินไป process เนี่ยต่างประเทศคุณโดนหักเปอร์เซ็นต์เยอะแต่ถ้าคุณ process ในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะได้จำนวนเต็มมาแล้วผลของการ process เงินผิดกฎหมายเนี่ยนั่นมันหมายถึงว่านโยบายที่มันจะทุจริตมันยังมีอีกเยอะมันจะมีอีกเยอะนักการเมืองพยายามที่จะทำเรื่องทุจริตโดยผ่านโครงการต่างๆผ่านระบบต่างๆทำให้จับตามไม่ได้ทำให้เราตามเส้นเงินไม่ได้ทำให้เราทุกอย่างไม่ได้และยิ่งถ้ามีบ่อนคาสิโนการทุจริตก็จะเกิดขึ้นมากกว่าเดิมแล้วบ่อนการพนันเล็กๆน้อยๆก็จะผุดเป็นดอกเห็ดนะครับตำรวจก็อยู่ได้สบายๆเพราะบ่อนคาสิโนแม่งเขาไม่ได้ตั้งใจให้มึงไปเล่นบ่อนคาสิโนเขาตั้งใจจะให้พวกเจ้าสัวนายทุนเขาต้องการให้พวกนักการเมืองหอบเงินไปฟอกเอาไป process ในนั้นยิ่ง process มากเท่าไหร่ยิ่งมีบ่อนคาสิโนมากขึ้นเท่าไหร่ประเทศไทยจะชิบหายมากขึ้นเท่านั้น มันหลอกเราว่าโอ้ยมีบ่อนการพนันมีคาสิโนคนไทยจะรวยรวย มึงเลย คุณดูเนี่ยขนาดนี้เนี่ย คุณเปิดคาสิโนได้เนี่ยนะบ่อนการพนันเล็กๆจะผุดขึ้นมาอีกเยอะเพราะคนไทยแม่งเข้าไปบ่อนเล่นในบ่อนคาสิโนไม่ได้ไปเขมรก็ไม่ได้ปิดด่านฉะนั้นแม่งก็จะลงแดงตายมันก็ต้องเปิดบ่อนทีนี้ลักวิ่งชิงปล้นค้ายาเสพติดมาหมดอาชญากรรมแม่งมาหมดแล้วการเป็นอาชญากรนะครับแม่งไม่สนวิธีการด้วยแม่งพร้อมทำทุกอย่าง จนกระทั่งนำไปสู่ 50-50 เนี่ยคุณคิดดูเนี่ยแต่ผมไม่ได้บอกใครว่าไอ้ 50-50 นี่เป็นการขายชาติขายแผ่นดินหรือเปล่าไม่พูด ผมไม่ยืนยัน แต่พี่น้องประชาชนฟังแล้วคิดเองได้ จนกระทั่งวันนี้เนี่ยเราก็ยังเจอไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยยังบ้าน้ำลายกันไม่จบ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดี๋ยวเรากำลังเตรียมการกันอยู่ วันนี้ที่ประชุมสมชบอกแล้วไม่ยอมไม่ยอมได้ยังไงอะประท้วงไงครับ แล้วประท้วงเสร็จเป็นไงอะก็ประท้วงต่อไปเรื่อยๆไงครับ แล้วยิงกันทั้งอย่างโอ้ยอย่าเพิ่งยิงดิยิงไม่ได้ คุณไม่รู้เหรอ AOT ฝั่งเขมรเขาจ้องดูเราอยู่ คุณไม่รู้เหรอแล้วผมจะบอกให้นะไอ้พวก AOT พวกนี้มันเป็นพวกเดียวกับเขมรไอ้อาวุธปืน M16 เนี่ยนะเวลายิงใส่เข้าไปโดนเป้าหมายเนี่ยนะผมจะเล่าให้ฟังนะไอ้คมกระสุนของมันเนี่ยถ้าใครโดน M16 ยิงเข้าขายิงเข้าแขนนะผมบอกให้อย่างเดียวเลย คือคุณต้องตัดแขนขาทิ้งเนี่ยเพราะคุณรู้ไหมว่า ลูกกระสุนที่ออกจากปากกระบอกปืน M16 อ่ะ มันยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยกระดูกแตกหมดเลยนะละเอียดเลยนะคุณต่อไม่ได้นะ